เอาครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งครับโอ้ยเสี้ยนแหจากบ้านสำเบ็งครับ กันทะลักทรงเขาประกวดครับพี่น้อง แหนี่เป็นแหสิบสามศอกครับ แหเก่าเส้น เอ็นเบอร์สี่สิบครับพี่น้องสีแตกฉีกจอมว่าโอ้ย เศร้าสูบได้บ่อย่าสูบ <laughs> มันสิไหมเอ็นผม เอา <laughs> เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ยนี่แหละครับเสี้ยนแหของแท้ครับ แถวบ้านกับว่าเล่าเหรอครับมือหนึ่งครับ <laughs> หุ่นเดินเอา เอามันฉีกจอมเลยเด้อลูกพี่ สามสองไป ชวด <laughs> โอ้ครับ เมืองพี่น้องเหลืออยู่ศอกหนึงครับ <laughs>
อยู่ป่าเว้ย
แต่เหว
แล้วสิบสามศอกเว้ย
เอาไหมเอาไหมโมมุน เดี๋ยวนะเพิ่นกำลังเคยวานบาทแรกครับ บอทันหูน้ำหนักแหอันนี้หนัก รวมทั้งลูกทั้งดางครับสี่โลแปดครับ
พอดี
อ่ากันเปียกน้ำก็ที่พุ่นละตกไปหาโลครับ อุ้ยดึงแห้งเลยไหม ตอนนี้ก็เป็นการซ้อมครับ เขาสิไปลงจริงครับ น้องโบดงครับ เอาไหมเอาไหม พอดีป่ะไอ้
หนักพอดี
เออ มันก็ตรงรุ่นนี้แล้ว เป็นลูกลูกเบอร์สามครับพี่น้อง แต่แหมันกว้างมันก็เลยต้องใช้น้ำหนักหลายครับ
กิโล กิโลแปดนี่พอดี
ครับร่วมลูกร่วมด่างสี่โลแปด เอาไหมครับรอบแก้มือครับ สามสองหนึ่งไป
ตำเนียงก็ปวดแล้ว
เท่าไหร่เบิ่งผลงาน
เบี้ยวน้ำเบี้ยวละ
เหลืออยู่เครื่องศอกครับ นี่เลย ออกเกือบหมดเกือบฉีกเกือบฉีกจอม เอาอีกวะ
พอแล้ว
เอาอีกวะ ฮะเป็นยังไงไหวบ่ล่ะ
ไหว
ตึกมันมือได้อยู่วะรุ่นนี้
ไป
บ่ เออ
กระเจ้าพ่อจังสิบสองศอกพอแล้ว
บ่ เซียนแหบ้านพี่เล่นรุ่นนี้กันวะ เอ็นเอ็นเบอร์สี่สิบนี่บ่
เดี๋ยวนี้กำลังสารเขากำลังสารอะไร
โอสารเอ็นเอาเลยหรือลีด
แบบของเขาโตสารเหลียด
สารลีดโอ้ย ดัง ดังหนึ่งมันเป็นหมื่น ซ้ำเก่าเส้นนี่วะ
เออเขาจะเอาประมาณ
อ๋อเอาครับขอบคุณครับพี่น้องครับสำหรับการรับชมครับ <laughs>